ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้พวกเรามีเด็กเกมอะไรวะ เกม PUBG Mobile และในครั้งนี้ก็มากับ ช่างมาเถอะไปเล่นกันเลย ก็มากับ Master Kung Channel ไปเริ่มกันเลยเถอะ รู้สึก เหมือนกับแต่งตัวไม่สุภาพไงก็ไม่รู้ เปิดกระโปรงมาปึ๊บ มึงมีเสื้อเยอะจังวะ เร็วๆสิ กราบสวัสดีทุกคน ชาวไทยที่น่ารักทุกคนด้วย ที่ใช้รูจมูกหายใจทุกคน ลงไหนดีครับพี่ เฮ้ย คนไทยทั้ง4คนเลยเหรอ ว้าว โอ้โห นานๆทีจะเจอแบบนี้ พี่ลงนี้ไหม ลงเนี้ย ลงเนี้ย ลง อ่ะ ถ้ากันลงน้ำอ่ะ <laughs> แหมพูดแทรกก่อนเลย โอ้ยยังไม่ถึงสงกรานต์ เอาเบอร์3ลงด้วย เอ้ย เบอร์3ลงเร็ว เร็วเร็วลง ลงเร็ว เดี๋ยวนี้ ลงแล้ว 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 โอ้โห เยอะมากเลย ทุกคนลงมา อย่าวกเวกวงเว ว่าลงไม่ถึงว่ะ ผมว่าผมลงไม่ถึงนะทุกคน แถวนี้มีรถไหมอ่ะ บาส ฝากลูกเมียข้าด้วย ถ้าเมื่อข้าตาย ยัง โอ้ย อะไรของคุณเนี่ย ใช่ ผม6ขวบครับ ผม6ขวบครับ ผม6ขวบนะครับ ผมอายุ18ขวบ เฮ้โอ้ แถวนี้ไม่มีกระสุนกันเลย แถวนี้ไม่มีกระสุนกับกันเลย อุ้ยเจอปืนแล้วโอ้โห พระเจ้าประทานสินะ ลุยกับมือดิโอ้รออะไรอีกอะลุยกับมือเลย ตอนนี้ผมใช้ปืนพกยิงอยู่ โคตรชอบชุดเลย โคตรชอบชุดผมเลย มันเข้ากันมากเลย เฮ้ยแถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ไปเพื่อน ขับรถไป อย่าพาซิ่งให้กูตายนะ มึงก็เลิกบีบแตรสิ อูเรือ ผมมีปืนแล้ว ผมมีปืนแล้วกระบอกหนึ่ง9 มม. เอาไหม เฮ้ยเรือจมน้ำว่ะ ยิงขึ้นฟ้าได้ไหม พี่อย่าตายนะ ขับขับขับเลยขับเลยขับเลย ไม่รู้เป็นไรชอบยิงรถนะ เดี๋ยวผมไปรับพี่เอง ผมจะใช้รถของผม แถวนี้มันมีรถไหมวะ อุ้ยเจอรถคันนึง บาสมาเดี๋ยวเราพาซิ่ง บาสมาเดี๋ยวเราพาซิ่ง ไม่ เออเองฟาร์มก่อนเลย เองฟาร์มก่อนเลย ไปฟาร์มก่อนเลย เดี๋ยวเราเรียกศัตรูเอง เราจะพาซิ่งเองบัส เอ้ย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 เร็วเร็วบัส เร็วเร็วบัส เราไปแล้ว บัสเร็วเร็วเข้า โอ้ยมึงกระโดดมาเลย ไอ้เหี้ยหน้าต่างก็มีให้กระโดดไม่กระโดด เร็วๆขึ้นมา จะพาซิ่งแล้วนะ รถนี้ก็ช้าจริงเลย เบอร์หนึ่งผมมาแล้ว ไอ้นั้นกลุ่มกู้ภัยมาแล้ว จนตาย มันมาเยอะมากมันมาเยอะมาก เราพาล่อเองเราล่อเอง โอ้ยเกือบเหยียบแล้ว ระเบิดควันหน่อยบัส เอายาไปเอายาไป พี่เอายาไปเอายาไป ผมไม่มียาเลยอ่ะมีแต่เนี้ย ผมมีแต่นั้นอ่ะ ไอ้บาสมึงมียาไหม พี่เดี๋ยวก่อนนะผมจะหายา เอาพี่ผมให้ขอให้ปืนผมให้ปืน เอาไปเอาปืนไป เอาปืนไปเอาปืนกลหรือปืนกล ลูกกระสุนอะไรอะ ลูกกระสุนอะไรอะ เออลูกกระสุนไปให้หมดเลย มันอยู่ไหนอะ เออยิงไปยิงไป พี่ให้ปืนกระบอกเขียวมาหน่อย ให้ปืนสีเขียวมาหน่อย ไอ้ให้กระสุนปืนมาหน่อย เอากระสุนปืนมาให้หน่อย พี่กระสุนปืน ผมไม่มีกระสุนปืนเลย เออ พี่ ขอกระสุนปืนพี่ขอกระสุนปืนกระสุนปืนเขียว ปืนเขียวผมไม่มีปืนกระสุนปืน อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้โหเร็วมากอะ สวย เฮ้ยลัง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  เฮ้ยมันอยู่ไหน ผมช่วยพี่ก่อนผมช่วยพี่ก่อน บ้านเห็ดเหรอ เออ เชิญเข้าร่วมทีมแล้วกัน เชิญเข้าร่วมทีมแล้วกัน เอาถึงกี่ EP เดีย เอาถึงกี่ EP เดีย ล้าน EP กูทำไม่ไหว ผม นี่เอาสคูลเอาสคูล โอ้โพชิงกีไม่เอาคนเยอะ ตรงไหน ไม่ใช่ในน้ำนะ <laughs> หนึ่งตีสองตีมาหมด แล้วผมกับเบอร์3ก็นั่งรถเล่น ซิ่งกันไปวันๆโอ้ยโคตรเยอะเลย มันมา4ตัว เอาบ้านหลังนี้ก่อน หุยเยอะขนาดนี้กูไม่ไหวเหมือนกัน ทุกคนถอยทุกคนถอย ทุกคนไปฟาร์มปืนแล้วเอาแล้วก็ถอย ไปฟาร์มปืนแล้ว <laughs> ไปฟาร์มปืนแล้วก็ถอย เอ้ย ได้ปืนลูกซองมาละ เอ๋ปืนถนัดละ โอ้ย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 หลัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย 30 นาฬิกา 50 นาที 30 นาฬิกา 50 นาที ช่วยด้วย อาจจะตายแล้ว โอ้ โอ้ แตก โอ้ แตก บัส บาส บาส ไอ้บาส กูอยู่หลังมึง เร็วๆ เอาสโมสรมาชุบกูหน่อย มียาไหม มันล้มแล้ว มันล้มแล้ว ไอ้บาสชุบหน่อย ชุบหน่อยเร็ว กูสาชุบมึง พี่หลัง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  ชุบหน่อย ชุบหน่อย ระวังด้วย มันมารอบข้างเลย โอ้โหเหี้ยมีทุก 360 องศา ไม่มียาเลยอ่ะ ไม่มียาเลยอ่ะ ไม่มียาเลย ผมไม่มียาเลย ผมไม่มียาเลย เอื้อ เอื้อ เมื่อกี้บอกจะได้ที่หนึ่ง โอ้โห ได้ที่ 25 เฉยเลย ไม่เอาโพชิงกิเด็ดขาด เอาตรงนี้แหละ Follow me. No no follow me. ติดตามเบอร์ 4จ้ะทุกคน ติดตามเบอร์ 4 เอาทุกคน เหลือพี่อ่ะ เหลือพี่อ่ะ ผมลงมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ลงอย่างไกล ทำไมพี่ไม่กดติดตามล่ะ ก็น่าจะเกือบถึงแล้วแหละ ผมลงตรงนี้ละ โอ้โห ลงบนหลังคาสุดยอดมาก ตกมาเจ็บหนัก อุ้ย ไม่มีปืนเลยอ่ะ ว้าว นี่แหละ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันเป็นลูกซอง แล้วผมไม่ถนัดปืนลูกซอง เขาบอกว่ายิ่งเกลียดอะไรยิ่งเจอสิ่งนั้น พี่เขาบอกว่ายิ่งเกลียดอะไรยิ่งเจอสิ่งนั้น ใช่ไหม ผมเจอเบอร์พี่เบอร์3แล้ว ผมเจอบี้เบอร์3แล้ว ได้เบอร์ โอ้ยปืนพก ไม่มีอะไร พี่หน้าผมหน้าผม บนบ้านอะ มันอยู่บนบ้านอะ เจอแล้วเจอแล้วผมเจอแล้วผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ ข้างหลังพี่จัดการให้หน่อยแล้วกัน ข้างหลัง60 60ไหนวะ เจอแล้ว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  เบอร์1 360 องศาเซลเซียสเลย ผมไม่มีปืนผมไม่มีปืนกล มันอยู่ตรงนู้น เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก ไม่ผมอะเจ็บหนัก เอื้อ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 หลังคาบนหลังคา เจ็บหนักดิเจ็บหนักดิ ช่วยด้วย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 จะตายแล้วจะตายแล้ว อะไรวะ อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน แล้วก็อยู่ข้างหลังบ้าน ใช่มันอยู่มันสองตัว หลังเฮ้อ ใช่ได้บนบ้านหลังที่พี่ บาสเขาไอ้นั่นอะ กูจะเรียกพี่ไม่ได้ โอ้โหได้ลูกซองมาละ ไม่มีอะไรสัก กลางวงกลางวง กลางถนนเลย กลางถนนพี่ไม่เห็นอีกเหรอ มันอยู่กลางถนนขนาดนั้นพี่ยังไม่เห็นอีกเหรอ ผมมีแต่กระสุนเขียวอ่อนอะเอาไหม กระโดดลงมาจากที่สูงเลย มันไม่เจ็บที ผมจะไปเก็บ ผมจะไปรูทของอ่ะ พี่ถ้าผมเป็นอะไรพี่ชุบผมด้วย เออ มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน สี่ตัวมันอยู่ในบ้านสี่ตัว หลังคาส้มหลังคาส้ม อยู่ตรงนู้นแหละนั่นผม มันมองไม่เห็นผมละมันมองไม่เห็นผมละ เร็ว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 ชุบเลยชุบเลย เออ ไอ้บาสมันอยู่บ้านข้างๆอีเลย อีกสองตัวมันอยู่บ้านข้างๆอีเลย นั่นน่ะบ้านข้างๆเองอ่ะ น่ะบ้านหลังนั้นอ่ะบ้านหลังนั้นอ่ะดูอยู่ นั่นน่ะบ้านหลังนั้น ฝั่ง บาส หันไปด้านขวา หันไปด้านขวา ด้านขวา ด้านหันไปด้านซ้ายด้านขวา ไปทิศ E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  บาส เองไปทิศ E นั่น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  โหสาย support ว่ะบาส มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มันยังไม่เจ็บหนักเท่าเมื่อกี้ เบอร์3อย่าหลุดเบอร์3อย่าหลุด ผมเป็นวิญญาณปืนผมมีลูกซองอยู่อะ ศพผมอยู่กลางศพผมเหรอ อยู่ข้างบ้าน ผมมีคู่มือการใช้ลูกซองด้วย คนไทยเจอกัน4คนทั้งหมด ว้าวสุดยอดมาก วันนี้พวกเราตายมากี่ครั้ง วิใครทักมาเหมือนกัน รู้ไหมว่าเธอตัวใหญ่ใหญ่ สองตัวสองสามตัว พี่ยิงตัวล่างก่อนพี่ยิงตัวล่างก่อน ยิงตัวล่างตัวล่างตัวล่างมีตรงล่างมี ไม่เคยสนใจอะไรผมเลย มันอยู่ในบ้านสี่ตัวเลย ล้มแล้ว เดฟเรียบร้อย เบอร์หนึ่งเดฟเรียบร้อย ใช่ กับพี่เบอร์สาม เรียบร้อย เฮือ โอ้โห ตายคนละทิศคนละทางมากเลย ผมตายที่ตะวันตก เออ ถ้าลงด้วยกันตั้งแต่แรกได้พวกเราชนะแล้วเนี่ย <laughs> ต้องโทษเบอร์สี่ ตาเอ้ย ตานี้พวกเราออมมือไว้ไง หลังคุณอะ
お前はもう死んでいる。
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい未来までもうすぐもっともっと呼ぶから。